โอ้โหมีคนเล่นเพียบเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้เนี่ยปุ๊บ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 โอ้โห นู่นนู่นนู่น ดู ส่งน้ำเนี่ยนี่ดูนะครับปุ๊บปุ๊บโอ้โห ขั้นเทพเลยอ่ะ นี่ เล่นยั่วแล้วเกิน เราพลาดนะเราไม่ได้เอาสเก็ตบอร์ดออกมานะสุดนะ วันนี้ขี่สองคน น้องแมว โอ้ยตรงนี้ดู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 เขาดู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 โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ไหนครับเมตะเกะ นี่ท่านผู้ชม ตอนนี้เปิดหูเปิดตาครับวันนี้พอดีได้มีโอกาสเข้าเมืองชลพี่น้องโอ้นี่ครับ เราอยู่กันที่อ่างศิลาครับอ่างศิลาชลบุรีนะครับนี่เฮ้ย พลาดเลย เราลืมมาเซิร์ฟสเก็ตมาท่านผู้ชม นี่ สุข Channel พลาดอย่างใหญ่หลวงเลยโอ้โห กลับไปเอาได้ทันไหม โอ้โหนี่นู่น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 ท่านผู้ชมมีคนขี่เพียบเลย ป๋าทีโต นี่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 ดูพี่เขากึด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 นี่ โอ้โห
อยากเอาอยากซื้อเลยอ่ะอยาก
โอ้ มีท่านผู้ชมมีร้านขายด้วยโอ้โหเราพลาดมากเลยอ่ะ
2 ล้าน
เซิร์ฟสเก็ตนู่นอ่ะ คนโอ้โหเขาเล่นเราพลาดได้ไงเนี่ย
ล้าน
2 ล้านเหรอ เอาเดินไปดูกันนะท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 27ท่านผู้ชม27นะครับเวลาประมาณ5 โมง มีดันสวยๆเลยสุขไหม สุขแค่นี้ โอ้โห นี่ไง บอร์ดเด็กบอร์ดโอ้ยมีเครื่องป้องกันด้วย หมวกกันน็อกกันนี้ได้สุข อุ้ยถุงใส่ด้วยสุข เอาไหม <laughs> โอ้ยไม่ได้เตรียมตังมาเลย <laughs> ดูตาเบาเลยตาเบาเลย เดี๋ยวครั้งหน้านะครั้งหน้าเรามาเล่นใหม่เนาะ ที่สุดโอ้ยขี่ได้แล้วอะเซิร์ฟสเก็ตอะ <laughs> นี่ โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยก็ขี่ได้โอ้นู่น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  โอ้โหมีสไลด์ลงด้วยนู่นนี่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  โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โห
มีแต่คนเล่นเซิร์ฟสเก็ต
นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตรงนี้น่าจะเป็นลานสเก็ตนะเขาน่าจะเปิดให้เล่นได้นู่นคนเยอะมาก ดูดิสุกดูพี่เขาเล่นเล่นแบบนี้ก็ได้เหรอ ดู โอ้โห โอ้ เอาขาเทียว นี่ เล่นยั่วเหลือเกิน เราพลาดนะเราไม่ได้เอาสเก็ตบอร์ดเรามานะสุดนะ โอ้ยถ้าเอาสเก็ตบอร์ดเรามาเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าพ่อสัญญา เนี่ยท่านผู้ชมโอ้ยิ่งลานตรงนั้นยิ่งคนเยอะท่านผู้ชมไม่ โอ้ยพลาดเลยเนาะพลาดอย่างไรตัวมโหฬารเลย เนี่ยโอ้โหเนี่ย ครับ ดูเขาเล่นเนี่ย
พ่อก็ไม่บอกตั้งแต่ที่แรกอ่ะ
พ่อไม่รู้ว่าพี่เขาเล่น นี่ โอ้โหเฟี้ยวมาก ชับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ยตรงนี้ดูเขาดู โอ้โห อันนี้ขี่สองคนน้องแมว <laughs> โอ้นี่เจ้าของร้าน ลูกเจ้าของร้านใช่ไหมเนี่ยโอ้โหขี่เก่งมากอะ เก่งมากเลยเนาะ ดูครับโอ้ ก็เล่นแข่งกันท่านผู้ชม ว้าว ว้าว โอ้มี ไอ้นี่ที่ป้องกันด้วยโอ้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแหมเซียนจริงๆโอ้โห พี่เขาเล่นมานานเนี่ย น่าจะเล่นมานานแล้วเนาะ นี่เจ้าของร้านก็ไปเล่นด้วยโอ้โห <laughs> เจ้าของร้านยังเล่นไม่เป็นเลยโอ้ยเป็นแล้ว ดูนี่ดูนี่โอ้โห โอ้โหมีสุขด้วย <laughs> จะกลับแล้วสงสัยอยากเล่นท่านผู้ชม ครับผมวันนี้ครูตั๋วกับช่องครูตั๋วนะครับมีสุขชาแนลครับ พวกเรา มีสุขแฟมิลี่ครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาขี่สเก็ตบอร์ดตรงนี้ให้ได้นะเราหาอะไรมากินด้วยกินเค้กกันไปในตัวท่านผู้ชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมีสุข สงสัยงอนท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้สเก็ตตรงนี้เห็นไหม เรามีร้านขายท่านผู้ชมสงสัยงอน อ่ะ ถ้างอนพ่อไม่ซื้อให้แต่ถ้ามาปิดกล้องนี้ปิดคลิปดีพ่อซื้อให้อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมเจอกันใหม่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย